มาเยอะมาเยอะเลย
มาเลยมาเลยมาเลย
เอายัง อะไรวะ เฮ้ยมันคืออะไรหรอ
เฮ้ยกล้องน้องมันคือกล้อง
กล้องเหรอคะ
ค่ะฉันพูดได้เลยค่ะ
หนูชื่อเอมค่ะ
มีแต่คนไม่มีไอติม อยากได้ไอติม
ใช่กล้องจริงเหรอ กล้องหล่อว่ะแล้วเธอดาไปทางไหนคะ รถเมล์มีสายสามสี่แล้วมีสายอะไรอีกคะเฮ้ยเธอพูดกับเราหน่อยดิเราจะมาคุยด้วยนะ เออ
คือต้องต่อยกับกล้องเลยเดี๋ยวว่ามองหน้าต่อย
ไม่คุยด้วยมารยาทตาม เอาอีกเอาอีกเอาอีกค่ะเอาอีกค่ะ
มารยาท
ด้วยด้วยด้วยนี่เลย
ทำรายการน่ะ
มารยาทค่ะไม่ยอมคุยกับเขาอ่ะ
นี่ทำไมไม่คุยกับเพื่อนเราอ่ะ เพื่อนเราอยากเป็นดารานะเว้ยเพื่อนเราอยากเกิดนะเว้ย
เดี๋ยวโลมาโชว์เลยเดี๋ยว
อย่างเงี้ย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  อายมากเลยอ่ะ
ไปเถอะไปเถอะ
ไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
กูความช็อกโกแลตติดฟันเลยอ่ะ
ลงมาดิ ลงมาดิ คุณจะเป็นคุณจะเป็น
เร็วเร็วเร็ว ไปเลยวะ อุ้ยทำได้ด้วยอ่ะ ทำได้ด้วยอ่ะ
อยู่ไหนปาเต้
จากเพลงอะไร
อุ้ย